สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม มาดูต้นมะลิ ที่ผมปลูกไว้ มะลิไม้ 11 เดือนครับ ผมปลูกในที่ที่เป็นดินเหนียว และใส่ระบบน้ำหยดในของปีที่แล้ว นะ ตอนนี้ครับ ผ่านมาแล้วครับ ตอนนี้มะลิติดตัวได้ดีครับ แต่กิ่งออกครับยอดอ่อน ได้ดีครับท่านผู้ชม ผมปลูกในพื้นที่เป็นดินเหนียวนะครับโดยใช้แกลบดำรองพื้น ดูครับแตกยอดอ่อน ได้ดีนะครับ แล้วผมก็ได้ใช้น้ำส้มควันไม้ แล้วก็น้ำยาไล่แมลงฉีด เพื่อป้องกัน ไม่ให้แมลงมากินใบดูนะครับท่านผู้ชม ในพื้นที่ดินเหนียวทั้งหมดนะครับในโซนนี้ ผมปลูกมะลิไว้ประมาณ20กว่าต้น ดูต้นนี้ครับท่านผู้ชม แตกกิ่ง แตกยอดอ่อนได้ดีครับท่านผู้ชม ระบบน้ำหยดผมใช้ระบบ ระยะ30เซน แล้วก็ห่มด้วยฟาง นี่ครับท่านผู้ชมแตกยอดอ่อนได้ดีนะครับ แล้วเมล็ดก็รอดตายนะครับ แล้งที่ผ่านมาผมใส่น้ำหยดเพียงแค่4ครั้งเองครับท่านผู้ชม เพราะเนื่องจากว่าฝนมาได้เร็วปีนี้ผมก็เลยได้ใส่ระบบน้ำน้อย ต้นนี้ครับที่อยู่ ในแอ่งเลยครับก็ยังเจริญเติบโตได้ดีครับท่านผู้ชมนี่ฮะแอ่งนี้เป็นแอ่งน้ำท่วม แล้วผมก็ยกพื้นให้สูงก็ยังรอดได้นะครับ ดูครับ โซนนี้ทั้งหมดนะครับเมล็ด ที่ผมปลูกไว้ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ เอาไปปลูกได้ครับเมล็ดในพื้นที่ดินเหนียว โดยใช้แกลบดำ แล้วก็ยกพื้นให้สูง ก็จะสามารถปลูกต้นมะลิได้ดี นะครับ ดูต้นนี้ครับท่านผู้ชม สวยครับกำลังดีครับ ต้นมะลิสูงประมาณ40เซน50เซนนะครับดูครับ กำลังดีนะครับ คุมได้ฟางเยอะๆนะครับท่านผู้ชมถ้ามีน้ำใส่น้อยครับ ก็จะป้องกัน ต้นมะลิตายได้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน สวัสดีครับ